สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องแฟงสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะน้องแฟงอยู่ที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้นะคะ อยู่ที่สาขาขอนแก่นนะคะ ตอนนี้นะคะยังมี 2 สาขาอยู่นะคะ แต่ว่าสาขากทมนะคะ จะปิดวันที่ 23 นี้นะคะ ทางร้านไม่ได้ต่อสัญญานะคะ หากลูกค้า อยากดูรถนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่สาขาขอนแก่นได้เลยนะคะ มีรถให้เลือกมากมายมากกว่า 300 คันแน่นอนค่ะ จอดที่หน้าร้านประมาณ100กว่าคันนะคะ แต่ว่ายังมีหลังบ้านยังมีโกดังอีกนะคะ หากลูกค้าจะเข้ามานะคะ แจ้งนัดกันก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแฟงเช็ครถให้นะคะ ว่ารถจะจอดอยู่ที่ไหนนะ วันนี้นะคะน้องแฟงจะมารีวิว Honda City เครื่อง 1000 นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นย่อยตัว V ด้วยนะคะ และน้องคันนี้ออกใหม่ 600,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าแต่วันนี้จัดโปรลดพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าเท่านั้นนะ และน้องคันนี้นะคะเป็นรถปี 2022 เลขไมล์น้องอยู่ที่ 80,000 เท่านั้นนะคะ นี่นะไมล์น้องยังไม่ถึงแสนเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ และน้องคันนี้นะคะ มาพร้อมสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ได้เป็นสีเทาอ่อนมาให้นะคะ ลูกค้า เครื่อง 1,000 ประหยัดน้ำมันมากเลยนะคะ เครื่องเล็กนะ และน้องคันนี้นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าสีเงินโครเมียมนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถสีเทาแบบนี้นะคะ ตามด้วยโลโก้แบรนด์ Honda สีเงินโครเมียมเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าน้องนะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้ตัวนี้ให้ไฟ Daytime Running Light มาให้นะคะ บอกเลยว่าด้านนอกน้องสวยมากๆเลยนะคะ หากลูกค้าชอบคันนี้นะคะ หรืออยากดูรถจริงนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะคะ และหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะคะ ลูกค้าเพียงแค่ทักบ้านเขียวน้องแฟงมานะคะ ที่ @123b นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงส่งรูปและรายละเอียดรถเพิ่มเติมให้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องเครื่องหรืออะไรที่ลูกค้าอยากดูนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างกันต่อนะคะ ส่วนตัวด้านข้างนะคะ น้องมาพร้อมล้อแม็กสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นล้อแท้ๆของแบรนด์ Honda เลยนะคะ นี่นะสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวล้อบอกเลยว่าสีเทา ตัวรถน้องมาพร้อมสีเทาเช่นกันค่ะ และส่วนตัวกระจกด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเทาตัดกันกับสีดำมาพร้อมไฟเลี้ยวติดกระจกแบบนี้เลยนะคะ และน้องคันนี้นะคะ ตัดขอบกับตัวกระจกนะคะ ตัดขอบกับสีดำมาให้นะสวยแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Honda City 1.0 ตัว V นะคะ ตัวนี้ได้ระบบกุญแจแบบ keyless มาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในกันค่ะ ส่วนภายในน้องคันนี้นะคะ น้องได้เป็นโทนสีดำมาให้นะคะ ลูกค้า ส่วนตัวเบาะนะคะ น้องได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะ และน้องตัดเย็บด้วยด้ายสีเทามาให้เช่นกันค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะไม่ว่าจะเป็นปุ่มโทรเข้าโทรออกรับสายหรือเพิ่มเสียงลดเสียงทำได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้ห่อหุ้มด้วยหนังพลาสติกสีดำมาให้นะคะ สวยๆไปเลยนะสำหรับเจ้าซิตี้คันนี้นะคะ และที่ร้านนะคะเรามีรับประกันศูนย์ให้เหมือนกันนะคะ สูงสุดถึง 3 ปีเลยนะคะ และที่ร้านยังรับประกันอีกนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหรือกอไม้แน่นอนค่ะลูกค้า หากลูกค้านะคะนำรถเข้าศูนย์และลูกค้าตรวจเจอนะคะ ทางร้านเรานะ ยินดีคืนเงิน 100% เลยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะ แถวคอนโซลกลางนะคะ มาพร้อมหน้าจอวิทยุ มีช่องแอร์มาให้ตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบรกมือ manual นะ ตัวนี้ปรับแอร์แบบออโต้มาให้นะคะ มาพร้อมที่รองแขนตรงนี้เป็นผ้ามาให้นะคะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีแบบนี้นะคะ ช่องเก็บของมีมาให้เช่นกันค่ะ ตัวนี้ยังไม่ลึกมากนะคะ มาพร้อมไฟส่องสว่างด้านบนนะคะ และน้องคันนี้นะคะยังมีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยนะคะ บานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา รถใช้งานนะคะ ไม่เน้นออปชันนะคะ น้องแฟงแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะกำลังน่าใช้เลยนะคะ น้องคันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7-8,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถปี 2022 นะคะ น้องคันนี้ และน้องคันนี้นะคะยังได้ปุ่มพุชสตาร์ทมาให้ด้วยนะคะ ส่วนด้านประตูนะคะ เป็นโทนสีดำประมาณนี้เลยค่ะ ควบคุมปรับกระจกออโต้ได้ 4 ทิศทางนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะห่อหุ้มด้วยผ้าสีดำนะคะ ตัดกันกับสีของตัวรถนะคะ มีลำโพงมาให้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวไปชมฝั่งห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ ส่วนฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้าสภาพใหม่กริบแบบนี้เลยนะ ใหม่กริบมากเลยนะคะคันนี้ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ แถวคอนโซลกลางน้องนะคะ มาพร้อมช่องเก็บของอีกหนึ่งช่องนะคะ ส่วนด้านเบาะนะคะ มีช่องเก็บเอกสารมาให้นะคะ มีมาให้แค่ฝั่งด้านข้างคนขับนะคะ นี่นะคะบอกเลยว่าคันนี้น้องกว้างๆเลยนะคะ น้องคันนี้ เป็นรถปี 2022 นะคะ ไมล์ที่ 80,000 กว่าเท่านั้นนะ ออกใหม่ 600,000 กว่าบาทนะคะ แต่วันนี้จัดโปรลดพิเศษเหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และรับประกันศูนย์ให้สูงสุดถึง 3 ปีเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะ ใครกำลังมองหารถ 4 ประตูแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะ ตัวนี้มาพร้อมสีเทานะคะ ส่วนไฟท้ายน้องนะคะ มาพร้อมไฟท้ายแบบฮาโลเจน แบบ LED นะคะ ตัวนี้ให้ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถให้ความหรูหรามาในตัวนะคะ ประมาณนี้เลยนะ หากใครนะคะที่ชอบคันนี้นะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวด้านท้ายน้องนะคะ ให้ด้านท้ายเก็บของมากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ แถมยางมาให้นะคะ เดี๋ยวไปชมฝั่งด้านข้างผู้คนขับกันบ้างนะคะ ส่วนตัวด้านข้างคนขับนะคะ แถวคอนโซลหน้ามีมาให้นะคะ เป็นสี two-tone เป็นสีเทาตัดกันกับสีดำนะคะ ตัวนี้แอร์เย็นเพลงเพราะเช่นกันค่ะลูกค้า ช่องเก็บเอกสารนะคะ มีมาให้ตรงนี้เลยนะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยากได้เป็นแบรนด์หลักนะคะ น้องแฟงแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda City เครื่อง 1.0 นะคะ เป็นรุ่นย่อยตัว V รถปี 2022 ไมล์ 80,000 นะคะ ไมล์น้อยมากเลยนะคะสำหรับรถประมาณ 2-3 ปีนะคะ และผ่อนไม่ถึงหมื่นด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอทักมาที่ @123b ตรงนี้ได้เลยนะคะ มีอัปเดตคลิปทุกวันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่วันถัดไปนะคะ